คุณรู้เปล่าว่าภาคแรกผมอันดับ1ไทยนะครับ ตึงๆเลยครับภาคแรกอะเล่นเกมอะไรก็เก่งอะดิ เขาว่ากันว่าเป็นเกม casual ที่ดีที่สุดในปีนี้นะครับเข้าได้ถึงทุกเพศทุกวัยนะคุณผู้ชมนี่คือเกมเศรษฐี2นะก็จากเน็ตมาเบิลเหมือนเดิมภาคนี้เป็นรูปแบบการเล่นแบบ Meta World แล้วก็สร้างตัวละครอวตารคือเพลิดเพลินเนี่ยดูดิผมสร้างแบบให้เหมือนตัวเองเลย <laughs> แต่ไอ้ที่นี่มาหลอกผมเยอะเกมมีระบบ NFT ด้วยนะแล้วก็มีแจกคูปองด้วยนะครับ FROMGET อะไรวะเนี่ย from get rich เอ้าได้ต้องอันนี้ครับต้องอันที่2นี่ครับ 10,000 โอเค สุ่มฟรี1ครั้งเดี๋ยวขอดูก่อนนะมหากาพย์ไปสีม่วงไป แม่ ข่าวจั่ว หายากเฮ้ยผมมีตั๋วเหลือว่ะเอาให้หมดเลยแล้วกัน เฮ้ยเขียวดีขึ้นมาหน่อยนึง แม่ตัวเดิม เฮ้ยสีฟ้า สร้างการลูกเต๋า double 12จำนวน1ใบ โอ้กิจกรรมโอ้กิจกรรมโคตรเยอะ เล่นหน่อยละกันอะกิจกรรม season ranking ฉลองเปิดเกมในไทยนะฮะแจกรถเลยอ่ะเพื่อนโตโยต้ายาริสเราลูกี้แล้วกันอันนี้เรียกคนเลยป่าวะเนี่ยไม่แน่ใจว่าเรียกคนหรือเปล่า เฮ้ย9อ่ะคนนี้ได้4
เย้ ได้เล่นคนแรก
จริงๆอยากกินใกล้ๆก่อนแล้วกันเราเอา3ก่อน
3
ซื้อ มีเงินอยู่10 ล้าน
7
โอ้ไปไกลเกิน12นี่เบิ้ลเลยนะอันนี้คืออะไรวะเนี่ยไปเลยกันเบิ้ล เพราะว่ามันทอยได้อีกรอบนึงทอยมันทอยได้อีกรอบหนึ่งไงคนดู
Double 12
เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่จะใช้เลย
อ๋อคือมันกดแล้วมันเหมือนมันข้ามเลยว่าเมื่อกี้
7 เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
วอลบาซิล
สร้างแลนด์มาร์ค Double 2
เราไม่สามารถซื้อคืนได้แล้วใช่ป่ะคนดู
ตาฉันแล้ว
ไป11ไปการ์ดไป5ดีกว่าเราเอาบ้านเพิ่มดีกว่า
5
บ้านไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
9
10แล้วกัน
Double 10 ตาฉันแล้ว
ได้เงิน
11
อ๋อมันได้เงินแฮะ โหแต่ตรงนี้ไม่ดีเลยเรายังไม่มีแลนด์มาร์กเลยครับตอนนี้
8
กูไปธนาคารดิ
11
อัพให้หมดเราอัพให้หมดครับ
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
เลือกเมืองที่จะไปได้เลย
อ้าวอ๋อนี่มันเลือกเมืองที่จะไปเหรอ วนปะมันวนลูปให้ผมปะ อ๋อมันแค่สร้างว่ะ
Double 12
มัน landmark อีกแล้วครับโอ้มัน landmark ยับเลย
7
โอ้กูโดนตบอย่างนี้กูโดนตบ10 11 10 12เอาเบิร์แล้วกัน
Double 12
ซื้อก่อน โหนี่หยาบหยาบจริงเพราะตรงนี้เขา landmark หมดแล้วไง ถูกปะ
ตาฉันแล้ว
ถ้า8อ่ะ8ดีกว่า
8
แล้วก็ landmark ไว้
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
8แล้วเราได้นี่เป็น9หรือไม่ก็ซื้อบ้านต่อโอ้โหแม่งขโมยกูไปละ
5 เจ๋ง
มันนำเราแล้ว
ต่อไปแล้วอ่ะ
มันนำเรายับเลย
ตาฉันแล้ว
7 7
8
แม่กูโดนอย่างนี้กูจบ
สร้างแลนด์มาร์ค 11
แต่มันนำเราเยอะจัดตอนนี้คนดู
3
ไม่นะ
ซื้อต่อสำเร็จ
เดี๋ยวต้องซื้อต่อมาก่อนครับ1 2 3 4 5
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ขออนุญาตชนะเลยละกันน้อง
5 สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ ชนะแบบชิวเฉียด ใครได้สร้างเยอะก่อนใครได้แลนด์มาร์กก่อนแม่งแบบโอกาสชนะสูงนะคนดู ขอตึงหน่อยแล้วกัน1,500เฮ้บ เอาดิพี่เจ็ดน้องสาว
เย้ ได้เล่นคนแรก
ขออนุญาตเดินก่อนนะครับขออนุญาตเดินก่อนนะครับ
เล่นเลย
5
ลายหนึ่ง
เลือกเมืองที่อยากไปได้เลย
1 2 3ขอแค่4ก่อนแล้วกัน
4
ไอ้เข้าธนาคารนี่มันทำอะไรได้บ้างวะ
Double 2
ดับไฟ
เลือกพื้นที่ที่จะดับไฟเลย
1 2 3 4 5 6 7โอเคได้อยู่
4
แม่งซื้ออะไรกูเนี่ย แม่งซื้ออันนี้ดิจุกๆเลยดิ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ได้
5 5
โอ้โหมันไส้ซื้อ
สุดยอด
มันซื้อกูไม่หยุดคนดูมันเอากูไม่หยุด
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วตาฉันแล้ว
นี่แล้วกัน
7 10
กูรีบไปขโมยก่อนเลย
Double 12ซื้อต่อสำเร็จ 7
ย้ายไปยังบล็อกร้านค้า คืออะไรวะ การ์ดม่วงเหรอ เรียบร้อย
8
เรียบร้อย
เจ๋ง
เอาไปดิ อย่าบอกนะว่า ให้ไวเลย กูเนี่ยให้ไวเลย
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ทรงกูดีนี่หว่า
3
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค 3
อุ้ย
สุดยอด ตาฉันแล้ว
ลงการ์ดเผื่อได้ทีเด็ด
5
พระนคร เอา
เลือกเมืองที่อยากไปได้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปเจ็ดไปเจ็ดอันไหนอ๋อให้ผมไปนี่เหรอผมว่า landmark ก็ได้มั้ง
Double 12
มัน ก็สร้างไม่ได้แล้วป่ะถ้าผม landmark อ่ะ มันก็ชนะผมไม่ได้แล้วไงเดี๋ยวผมค่อยไปลงใหม่ก็ได้มั้ง
11
ถ้ามัน12ก่อนมันก็ชนะ จริงๆเราควรไปซื้อบ้านมันป่าวะคนดูคุณคิดว่า
11
ปล้นมาเบิ้ล ไปนี่แล้วกัน
7
แล้วก็ใช้เลย
เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่จะใช้เลย เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ซื้อต่อสำเร็จ
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
แล้วก็แลนด์มาร์คข้างบน
Double 8
เลือกเมืองที่อยากไปได้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ปึ๊บ อันนี้น่าจะดูดีกว่าเราไปไกลกว่ามัน ผมว่าอันนี้แจ๋วกว่า
10
โอเค
5
อันนี้แหละ
ตาฉันแล้ว
2
3
ไม่นะ
ซื้อต่อสำเร็จ
ได้อยู่ได้ลุ้นอยู่
9
แล้วล่ะ ก็ยังมีทรงอยู่
Double 10
เอา แล้วกู double ได้ไง
ตาฉันแล้ว
ประเด็นน่ะมันไม่ได้อะดิ9เอ้ยได้ไหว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  ไหว
9
ไม่นะ
ซื้อต่อสำเร็จ
อะไรน้อง พี่เล่นตึงกว่าเยอะน้อง ทีมเหรอ โอ้โห ขาวชั่ว มันขาวหมดเลยดิคนดู โอ้ ไป Meta World มาหน่อย น้อง หนึ่งม่วงมาแล้วหนึ่งแต่ก็ยังดีก็ยังดีน้อง น้องชู โปรดอย่ามาขวางทางฉันถ้ายังทำแบบนั้นแล้วก็จะเป่าให้ปิวด้วยระเบิดแอปเปิลสุดน่ารักเปล่าน่ากลัวให้หมดเลยปล้น marble ฝ่ายตรงข้ามเท่ากับจำนวนผลการหมุนรูเล็ตลองไปเล่นห้อง 5,000 ดูไหมห้อง 5,000 นี่น่าจะตึงขอลองหน่อย เพราะ 10,000 เพราะ 1,500 นี่ก็ตึงแล้วนะสำหรับผม หวานเจี๊ยบ
เย้ ได้เล่นคนแรก เล่นเลย
โดนหักภาษีไปก่อนแล้ว กูเบิ้ลก่อนเลย สร้าง2ที่ก่อนเลย
Double 2
ผมทิ้งฝั่งเลนนี้ดีกว่าไปเลนบนก่อนเลย
11
กดเบาๆมันจะได้2 แบบเบิ้ลครับคนดูเบาๆ
ตาฉันแล้ว Double 2
ไปไง เหมือนภาคหนึ่งแล้วก็3บินลัดฟ้า
3
ตึงๆ เธอหน้าแล้วกัน
6
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ตาฉันแล้ว 7
น้องไม่รู้อะไรซะแล้ว
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวคำนวณก่อน8กับ7เป็น15
4
เป็น15
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
พี่ขอตึงหน่อยละกัน
ไม่นะ
พี่ขอตึงหน่อยละกันน้อง ตึงเกิน ธรรมดาน้องไอ้เงินตรงเนี้ยอ๋อมันเป็นเงินจากการชนะเว้ยมันไม่เกี่ยวกับเงินตรงนี้เราเว้ยแล้วกูเพิ่ง 15,000 ที่1 3.5 ล้านมันต้องไประดับนี้ว่ะต้องระดับเนี่ย 50,000 เนี่ยมันถึงจะแบบตึงมือขอซื้อมั่วอีกตัวนึง เขาเรียกว่าล่อเขาเรียกว่าล่อ เขาเรียกว่าล่อ แล้วไป มาหนึ่ง โอเค แล้วจังหวะนี้ครับ สาวมาเลยโอ้ อันนี้มันไม่ดีอ่ะเนี่ยดูล่วงหน้าการลูกเต๋า5ใบแล้วเลือกรับ1ใบมันไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะส่วนลดราคาซื้อต่ออุ๊ย passive ดีไม่แย่ 15,000 เลยไหมล่ะข้ามเลยข้ามรุ่นเลย ก็อยากจะรู้อยู่เหมือนกันน่ะ แย่เพลิน เพลินแจ๊ด มาอีกแล้วตึงๆอีกแล้ว9แล้วกันแล้วเผื่อรอบหน้าได้การ์ด
9 double 2 3
เดี๋ยวรอบนี้เราจะกดแรงนิดนึงนะครับมันจะออกสี่ออกสี่แบบ
ตาฉันแล้ว
double
double 4
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
ตึงอะดิ
เลือกเมืองที่จะไปได้เลย 5 9
เอาแกจะสไลด์แลนด์มาร์กเลยหรือเปล่าหรือแกจะซื้อปล้นอาคาร โหมันล่อแถบซ้ายว่ะคนดูมอแลนด์มาร์กดีกว่าวะ
ตาฉันแล้ว 9
เลือกเมืองที่อยากไปได้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็เดี๋ยวเดินเผื่อแบบเนี่ยเอาบ้านมันก็ได้ สุ่มการ์ด
3
ไปไกลแล้วกัน8ว่ะ ไม่ใช่แต่ผมเสียวฝั่งนี้มากเลยอะมีสิทธิ์แพ้นะ
double 8
การ์ดแล้วกัน
5
ขอการ์ดดีๆ โอเค มันก็แอบเสี่ยงอยู่ว่ะคนดู ลองดูแล้วกัน ลองเล่นแบบนี้ดู เราไปรู้เยอะไง
กระโดด
7
5
7 double 8 4 เจ๋ง
ถ้า
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ซื้อเขาก็น่าจะหมด
ตาฉันแล้ว
ติดลบปะ ไม่ติดลบว่ะ แต่มันไม่มีตังค์ละ เอ้า ตังค์ศูนย์คือชนะเหรอเอ้ากูก็เพิ่งรู้เอ้าชนะแบบงง <laughs> การ์ดอย่างโอพี อ๋อเขากดล้มละลายแล้วทำไมเขาไม่กู้อ่ะเอาแล้วเขาไม่กู้อ่ะ เขาไม่กู้ไม่ขายเมืองเขายอมไงนะล้มละลายก็คือแบบเหมือนแบบโอ้โหเฮียทรงนี้กูโดนว่ะไปเว้ยเราฟาร์มเว้ยเราฟาร์มถึง200,000เว้ยคนดู โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ตึงจัดไอ้เหี้ยนี่กดดักตบกูชัวร์ไอ้ตัวเนี้ยเต็มเลยอะตัวเนี้ยตัวแน่นเลยอะ
เย้ ได้เล่นคนแรก
กูไปก่อนเลยอะกัน
Double 12
ชุดเต็มมาเลยนะมึงนี่ดีกว่า
11 8
ถ้า5เราได้ landmark 1ก่อนเลยแต่ถ้า9เราได้สร้างก่อนเดี๋ยวค่อย landmark
Double 12
สัตว์
4
มันน่าจะมีการที่แบบทำลายตัวเองบ้างนะ
ตาฉันแล้ว
ตัด5ก่อน
กระโดด
12 สร้างแลนด์มาร์ค
11แล้วกันไปเอาการ์ดก่อน
11
ไม่อยากสร้างว่ะเฮีย วัดการ์ดดีกว่าก่อสร้างลาย 1
เลือกเมืองที่อยากไปได้เลย
นี่ไง
สร้างแลนด์มาร์ค 3
โอ้แม่งดักลายผม6ดีกว่าสร้างเมืองต่อน่าจะ work กว่า
6
ทำแต้มนำเขาไปก่อนตอนนี้ <coughs> ทำแต้มนำเขาไปเรื่อยๆก่อน
7 7
โอ้เขาเอาแลนลายขวาผมวะ30 ล้านสาธุ โอ้ยไอสัตว์เอ้ย เกือบไปแล้วมึง
ตาฉันแล้ว 6
มันเกือบได้ขายบ้านแล้วคนดูนิดเดียว
ไม่นะ ซื้อต่อสำเร็จ 5
อุ้ยเขาจะแลนด์มาร์กไหนอะหรือว่าตรงนี้ก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
กักนี่มาก่อนเลย
11 Double 2
10 ล้านเท่านั้นแหละน้องเอาเท่ากัน <laughs> เอาคืนไปเท่ากันเลยนะ
10 เจ๋ง
คุณว่าผมควรแลนด์มาร์กนี้หรือแลนด์มาร์กขวาวะ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะตาฉันแล้ว
อาจจะต้องขวาว่ะไม่นั้นเขามาซื้อบ้านเราได้เอ้ยแต่เขามี17 ล้านเขายังซื้อไม่ได้เว้ย
Double 6
เลือกเมืองที่อยากไปได้เลย
อ้าว
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
แล้วก็ 5
5 สร้างแลนด์มาร์ค
ลายบนเหรอเขาจะเอาลายบนเราได้นะเนี่ย ผมไปวัดกับการ์ดดีกว่าวะ
Double 8
โอ้ได้เบิร์นว่ะ เอา
ตาฉันแล้ว
ไอ้เหี้ยหวานเจี๊ยบดิอย่างเงี้ยเงินเรามีเท่าไหร่เงินเรามี60
10
ขอบ้านก่อน
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
ซื้อมาก่อนซื้อมาก่อน
ซื้อต่อสำเร็จ
โอเค มาดิน้อง
10
นี่แล้วกัน
Double 2
สวย4ซื้อบ้านเขาตัดบ้านแรกถูก
ไม่นะ
ชิว
ซื้อต่อสำเร็จ
โอเค แล้วกูตึงแล้วดิตอนเนี้ย
5
โอ้โหแม่งได้ย้ายรถไฟสัตว์ โทษทีน้อง
ตาฉันแล้ว
มันถึงเวลาของพี่แล้ว
Double 2
8ก็ชนะปะเวเนี้ย
7
ถ้าสมมติ8ก็ชนะปะ ผมถามก่อน เราแรกเราสร้างแลนด์มาร์คมันก็ได้แต้มปะ เอ้า ก็นึกว่าตึง มันก็ไม่ได้ตึงนี่ว่า นะครับช่วงนี้เบื่อเบื่อมีเกมแนะนำใหม่ครับเกมที่เข้าถึงทุกเพศทุกวัยมันก็ต้องเกมเศรษฐี2หรือเปล่าน้องเกมที่มีกันเล่นอยู่นี่ไง Meta World อ่ะน้อง ชงมาหวานเจี๊ยบอย่างนี้นะฮะเป็นเกม casual ที่ดีที่สุดในปีนี้นะครับเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยน้อง ชงหวานจัด